สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมาตรวจรถเตรียมส่งมอบนะคะ เป็นรถตู้ Commuter เครื่อง 3,000 ปี 2018 นะคะ เป็นล็อตที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเตรียมที่จะมารับรถที่โกดังของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถที่สภาพเดิมๆนะคะ ไม่ได้เก็บสีเก็บงานใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้าขอรับรถในสภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมตัวอย่างรถนะคะ Commuter เครื่อง 3,000 ปี 2018 นะคะว่า มีล็อตนี้นะคะ สภาพแบบนี้ยังมีอีกนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูรถค่ะ ค่ะรถตู้ Commuter ปี 2018 นะคะ ได้ทั้งราคาเงินสดและจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ ผ่านปุ๊บรีบมารับรถทันทีเลยนะคะ สภาพรถภายนอกนะคะ สีสันรอบคัน อันนี้มาแบบเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ สภาพแบบ ไม่ต้องเก็บสีเก็บงานอะไรเลยนะคะ สีสันรอบคันสวยงามค่ะ มีรอยบุบบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ ตรงกันชนท้ายฝาท้าย ลูกค้ารับได้ค่ะ ขอรับแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเก็บสีเก็บงานเลยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ คันนี้นะคะ เดิมบางทั้งคันเลยนะคะ รถไม่น้อยแทบไม่เคยทำสีเลยค่ะ สีสันภายนอกนะคะ เนียนตาเลยนะคะ เสมอกันทั้งคันเลย เส้นสายคมกริบเลยค่ะ รถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานราชการนะคะ คันนี้เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูภายในกันค่ะ ค่ะภายในนะคะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ หลังคาสวยสะอาดนะคะ คอนโซลใหม่ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ ใหม่กริบๆเลยค่ะ ลายผ้านี่ชัดเจนสะอาด แทบไม่ได้ใช้งานเลย ขอบประตูนะคะ เดิมๆเลยค่ะ นี่ภายในนะคะสะอาด นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ให้ดูสภาพแบบดิบๆค่ะ ค่ะ ภายในเส้นสายคมชัดเจนนะคะ คอนโซลใหม่กริบ น็อตไม่ขยับนะคะ ด้านหน้าไม่มีชน ฝาประตูไม่เคยถอดนะคะ ไม่ อยู่แค่ 69,163 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เสียงเครื่องช่วงล่างนะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ 2 ปี 50,000 โลให้ด้วยนะคะ เสียงเครื่อง นิ่มแล้วก็ฟังเพราะมากเลยนะคะ เข้ามาใกล้ๆได้ยินเสียงเครื่องไหมเอ่ย มาฟังเสียงเครื่องกันชัดๆนะคะ ดูเครื่องภายในนะคะ จุด mark แต้มสีต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ เครื่องแห้งสนิท เสียงเครื่องเพราะเลย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แผ่นเพจ สวยงาม หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า 4 แถวนะคะ ลายผ้าชัดเจนใหม่กริบกริบไปเลย แบบนี้เลยจ้า 4 แถวสะอาดสะอ้าน เบาะเดิมๆโรงงานนะคะ พื้นสะอาดสะอ้าน ใหม่กริบกริบแบบนี้เลยนะคะ เอาไปใช้งานยาวๆเลยจ้า รับประกันให้ด้วย 2 ปี 50,000 กิโลเมตรนะคะ สวยๆ ฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดสปอตด้านข้าง จากหลังคายิงยาวลงมานะคะ รอยอาร์ค นะคะ จากหลังคาลงมานะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยนะคะ เม็ดสปอต ด้านท้ายนะคะ ท้ายสวยค่ะ ไฟซ้ายขวาใสปิ้งเลย น็อตไม่เคยถอด ไม่เคยทำสีนะคะ ด้านล่างนะคะ ไม่เคยชนเลยนะคะ ท้ายเม็ดอาร์คนะคะ รอยอาร์ค แล้วก็เนี่ยค่ะ รอยน็อตนะคะ ไม่ได้ขัน ค่ะ ท้ายไม่มีโดนนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ สีเดิม เรียกได้ว่าเดิม ค่ะ สภาพกริบๆมาใหม่ๆ ไปเลยทันที สำหรับท่านที่สนใจนะคะ Commuter ปี 2018 นะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ยังมีรถแบบนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ มีเข้ามานะคะ อาจจะไม่ได้โพสต์ให้เห็นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะมาไวไปไวมากเลยนะคะ แต่สามารถทักส่วนตัวได้เลยทักส่วนตัวปุ้ยได้เลยนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ ปุ้ยมีรถให้ตลอดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายส่งให้กันส่วนตัวหลังไมค์นะคะ แบบนี้ยังมีให้เลือกอีกนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะ แต่สวยๆแบบนี้มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีหลายคันนะคะ พลาดคันนี้ยังมีคันหน้านะคะ มีทะเบียนอื่นที่สวยและน่าสนใจนะคะ ราคา 700,000 xxx นะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการขายว่าจะซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์ยังไงนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณปัจจุบันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้เลยที่ปุ้ยนะคะ 081-3559195 นะคะ ปุ้ยยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ นึกถึงรถนึกถึงปุ้ยนะคะ ติดต่อปุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ 081-3559195 ค่ะ มีรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ให้เลือกอยู่เรื่อยๆนะคะ มีกลับเข้ามานะคะ เราบริการขายปลีกขายส่งนะคะ ก็ทักทายสอบถามมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเกียร์ออโต้นะคะ อย่าลืมทักทายมานะคะด่วนๆเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดไม่กี่คันเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ